สวัสดีนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีตั้งค่านะครับแป้นพิมพ์ให้เปลี่ยนภาษาไทยเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นภาษาไทยนะครับผม ก็วิธีง่ายๆเลยนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ มาตรง Windows ด้านซ้ายนะครับ ตรงที่ Start แบบนี้นะครับ คลิกขวาครับ แล้วก็มาที่ Setting ครับ อ่าพอมาตรงนี้เสร็จนะครับ ให้คุณผู้ชมมาที่ Time and Language นะครับ ผมกดเข้าไปเลย พอมาหน้านี้นะครับ ให้มาที่ Language ครับ อ่าพอมาถึงตรงนี้นะครับ เขาจะเขียนว่า Windows Display Language นะครับ ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเรามีภาษา English หรืออังกฤษนะครับ หรือภาษาไทยอยู่ไหม ถ้ามีเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ ให้คุณผู้ชมมาติดตั้งภาษาไทยก่อนนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเราได้ดาวน์โหลดภาษาไทยมาแล้ว ก็คือมาตรงบวกแบบนี้นะครับ ในที่นี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ วิธีติดตั้งก็กดที่บวกตรงนี้นะครับ แล้วพิมพ์คำว่าไทยนะครับ ภาษาไทยเนาะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ที เอช เอ ไอ เนาะ นะครับ พิมพ์ภาษาไทยนะครับ เขาก็จะขึ้นภาษาไทยขึ้นมานะครับ ก็ให้กดดาวน์โหลดนะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ก็ไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ของผมทำเป็นตัวอย่างให้ ถ้าจะกดดาวน์โหลดก็คือมาคลิกที่ภาษาไทยแบบนี้แล้วกด next นะครับ เขาก็จะให้เรา install ให้เรากด install ไปก็ทางระบบเขาก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เขาจะขึ้นภาษาไทยมาแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูว่ามี Windows Display Language ขึ้นมาไหม ถ้าขึ้นมาก็ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้ครับ ตรงที่ว่าเป็น Related Setting นะครับ ให้มาหา Spelling Typing นะครับ and Keyboard Setting นะครับ อันนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ให้คุณผู้ชมเลื่อนลงมาครับ มาที่ Advanced Keyboard Setting ครับ แล้วก็มาที่ Language Bar Option ครับ อ่า พอมาถึงตรงนี้ให้มาที่ Advanced Key Setting ครับ พอมาตรงนี้เสร็จแล้วให้เรามาดูที่ Between Input Language นะครับ ก็คือระหว่างนะครับภาษาตรงนี้เนาะ ให้เรามาติ๊กนะครับ แล้วก็มา Change Key นะครับ ก็คือเปลี่ยนนะครับ ให้คุณผู้ชมมาดูนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนภาษาไม่ได้นะครับ ก็คือว่า เราไม่ได้มาติ๊กตรงนี้ครับ ตรงด้านล่างสุดนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวหนอนนะครับ เราต้องมาติ๊กตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ต้องเป็น Control Shift นะครับ ประมาณนี้เนาะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นกดโอเคครับ กด Apply ครับ กดโอเคอีกรอบหนึ่งอ่ะลองเปลี่ยนภาษานะครับ เห็นไหมครับ เปลี่ยนแล้วเรียบร้อย อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าแป้นพิมพ์นะครับ ให้เราเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ หรือบางท่านนะครับซื้อโน้ตบุ๊กนะครับมานะครับ แต่โน้ตบุ๊กอาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ เราก็สามารถวิธีนี้มาเปลี่ยนได้นะครับ ก็ต้องมา add ภาษาก่อนเนาะนะครับ แล้วถึงจะเปลี่ยนได้ โอเคครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ